สวัสดีครับผม Kyutae Oppa ปะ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  สวัสดีครับผม Kyutae Oppa
อ่า
ปะปะ
อ่า
ลืมภาษาเกาหลี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Basmee Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์พี่ คิมนะครับ พี่ซิมนะครับ
อุ้ย เฮ้ยไม่เบานะเนี่ย
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
เฮ้ย
เป็นเป็นรุ่นเป็นน้องน้องของผมครับ
อายุอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุสิบขวบครับ
อุ้ยคล่องเลยเมื่อกี้
คนติดตามสามหมื่นนะ
จริงปะเนี่ย
มีรายได้แล้วตัวแค่เนี้ย <laughs> ผมกำลังสอนอยู่กำลังปั้นอยู่ครับ
โอ้ยจะเป็นหนุ่มกำแชร์อนาคตปะเนี่ย แทนพิธีกรเบอร์ต้นอะไรอย่างนี้ปะเนี่ย
<laughs> อ่ะ
อ่ะครับสัมภาษณ์พี่ได้ครับผม
อ่ะลองดู
ตั้งแต่พี่ลงมาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยพี่รู้สึกชอบอะไรไหมครับ
ชอบอะไรไหมครับชอบทุกอย่างเลยครับผมที่ที่ที่ผมชอบประทับใจก็คือมาสนามบอลที่นี่ครับ
อืม
นารายูไนเต็ด
อืม อืม
เท่มากครับผมนะแล้วก็ทุกคนก็แบบว่าซ้อมกันสนุกสนานแล้วก็ตั้งใจกันมากครับผม นะ
แล้ว
แล้วก็อาหารก็ถูกด้วยนะครับ
อ่าอ่าถูกด้วย
น้องก็น่ารักด้วยนะครับ
ครับ
นี่
นี่
แล้วพี่ แล้วพี่อยากมาอีกไหมครับ
อยากมาอีกครับอยากมาอีกครับผมอยากมาอีกเพราะว่าวันนี้ก็อ่า
อืม
happy ดีครับได้แบบว่าริมบรรยากาศชิลๆที่นราธิวาสก็นั่งคุยชิลๆสนุกสนานชอบมากครับผม
อ่า
ขอบคุณครับ
นี่ <laughs> เตรียมเตรียมมาแค่สองคำถามใช่ไหม
เอาหมดแล้วเหรอครับ ฝากฝากติดตามด้วยนะครับช่องช่องอะไรนะครับผม
Basmee Channel ครับ
Basmee Channel นะครับฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนนะเอาเป้าหมายคือกี่ล้าน sub ครับ
เออหนึ่งแสนก่อน
เอาหนึ่งแสนก่อนโอ้ยดีมากเลย
หนึ่งแสนก่อนหนึ่งแสนก่อน
โอ้น่ารักมากแค่หนึ่งแสนก่อนค่อยไปสองแสนสามแสนวันหนึ่งก็จะล้านหนึ่ง
นี่
สวัสดีครับผม Kyutae Oppa
ผมนึกอะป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 ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ยอดเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ ลืมภาษาเกาหลีสวัสดีครับผมทีมนะครับผมวันนี้มาจากเยี่ยมจังหวัดนราธิวาส มาที่ สโมสรครับผม
ครับผมพี่ครับมันเป็นธรรมเนียมของคนที่นี่คือเวลาเวลามา ต้องต้องหนึ่งรอบครับ
หนึ่งรอบคือยังไงครับ
ม้วนแบบเมื่อกี้ครับ
ไม่ว่าเกี่ยวครับ
มันหัวปะ
ชื่ออะไรนะ
บัสมี
บัสมีใช่ไหมโอเคบัสมี เก่งมากบัสมีฝากช่องบัสมีนะครับน้องคนนี้จะดังมากครับในอนาคตจริงๆนะเพราะตอนนี้ก็ดังแล้ว <laughs> สวัสดีบัสมี thank you มาก ขอบคุณครับ พี่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ